เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ
โอ้ย
เออแค่นั้นละตีกันมาแค่นั้นละ
ต้องมาอยู่ได้แก้วแก้ว
นั่นละตีกันนั่นละตีกันละ
ไม่ใช่พ่อไม่ต้องยกหมด
เอาไว้ข้างในนะนั่นเดี๋ยวมันจะหก
พ่อยกทีเดียวแล้วก็
พ่อยก
ทีเดียว
ถวายเลย
ถาดยกถุงเลยไหมหรือยังไง
นี่แหละคิดมาเลยคิดมาเลย
ยกพื้น
แล้วก็
คิดมาเลย
ยกอันเดียวเลยยกอันเดียวแล้วก็แตะ
จับเช็คทั้งหมดจับเช็คทั้งหมดแล้วยกอันเดียว
ยกอันเดียวพอ
พ่อยกอันถาดนู้นอ่ะ
ยกอันนี้ขึ้นมาพอแล้ว
จำเลยบอกโยมนี่
หนึ่งสองสามสาธุเอาวาง
อ่า
เรียบร้อย
อะไร
ต่อไปก็
แล้วเอาของหวานออกไปก่อนก็ได้เดี๋ยวไปมาไปเก็บใหม่ก็ได้
เอาของหวานออก
เออ
เอาของหวานออกไปก่อน
เดี๋ยวให้พระท่าน
ไปจับต่อได้ใช่ไหมคะ
อ้าวอย่าจับอย่าจับพระแค่อย่าจับ
โอ๊ยตายขอโทษค่ะขอโทษ
อ่า
ต้องถวายใหม่นะคะเนี่ย
ไม่เป็นไร
อ่าอ่าอ่า
สาธุสาธุสาธุ
สาธุค่ะขอโทษค่ะ
อำนวยก็พูดเลยจะได้บอกโยมมา
เอาไป ผมก็ถ่ายไม่เป็นให้น้องพัดถ่าย
ไปเลยไปเลย
ไปดำเราไปนู่น
วันนี้
โอเค
เดี๋ยวผมยกอาสนะให้
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยววันนี้งาน
หวาน หวาน
วันนี้ก็ลูก
พี่
นะ
เป็นเลขา
อะไรลูก
เอาไปดูงานเขากด เลขาก็รู้
อะไรนะ ก็ใช่ไง
เดี๋ยวเขาก็เก่ง
เดี๋ยว
<laughs>
อ่ะทันอยู่ใช่ไหมคะ
ต้องพระฉันเสร็จก่อนใช่ไหม
ไหว้สัมภเวสีอะค่ะ
สัมภเวสีอ่ะ
อ๋อ
นะมา
ไม่รู้เหมือนกันนะคะหนูก็จำไม่เคยได้อะเขาบอก
มันก็ต้องถามพระ
ก็
ตลอด
จำเริญเลยเนาะ
ค่ะ
ไม่เราต้องไปไหว้วางไว้ตรงหน้าบ้าน
เดี๋ยว
สัมภเวสีอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
ยังอุตส่าห์ได้ทานใช่ไหมลูกค่ะ
ได้ค่ะ
ลูกชายพี่มาต่อคิวอยู่ <laughs> ไม่ทันแล้วใช่ไหมเก็บแล้วใช่ไหมคะโอเค ได้เดี๋ยววันอังคารหน้าลูกเนอะจ้ะจ้ะ พี่มวยนะสา
กำลังมา
อร่อยอยู่ไหมคะสาใส่ไส้อร่อยมาก เดี๋ยวก่อนคุณเติ้งหนูบอกว่าให้ช่วยปูผ้าแล้วโต๊ะก็ไม่เอามาตั้งเดี๋ยวน่าจะตั้งดีกว่า
ไปไหนอะพี่แก
อ๋อนั่นไงคะหยิบไปวางนู่นเลยดีกว่า
อันนั้นใช่ไหมคะกับข้าวใช่ไหม
ทุกสิ่งอย่างใช่ค่ะเรียงจะได้เป็นเรื่องเป็นราวกันว่าเราจะเอาอะไรบ้างเงี้ยค่ะ ค่ะค่ะก็มีขนมมีอะไรเดี๋ยวจะยกใส่ส่งใส่ไส้จะได้รู้ว่ามีอะไรทานบ้างค่ะพี่ เดี๋ยวแป๊บนึง
ขนมเอาออกให้น้องเขาทานค่ะ
เนี่ยค่ะเนี่ยเดี๋ยวให้เขาหยิบทานกันเองได้พี่หมายถึงว่าเอาใส่ถาดเนี่ยค่ะเนี่ยขนมหนูเตรียมถาดเอาไปไหนละถาดหนู
ถาดหาย
ไอ้ถาดแบนๆไงไอ้ถาดแบนๆที่เป็นสีๆอ่ะนั่นน่ะหนูเตรียมให้ใส่ขนม
ถาดหาย